เตาอบฟืนไร้ควันครับ
เตาอบฟืนไร้ควันนะ
ครับ ก็สิมีหลายเวอร์ชันครับเวอร์ชันที่เป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็อันนี้ผมมาเฮ็ดเป็นเวอร์ชันแนวนอนเบิ่งว่า
อ๋อ
เบิ่งความทนทานของเตาแล้วก็อายุการใช้งาน
เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับเอาคลิปนี้พามาชมเตาถ่านรุ่นไร้ควันบ่ครับแม่นบ่
ครับ
รุ่นไร้ควันครับสามารถเฮ็ดในบ้านได้ครับนี่ ในบ้านก็คักได้ครับในบ้าน
ตอนนี้เพิ่งเริ่มจุดครับ
อันนี้ก็เพิ่งเริ่มจุดบ่ครับ
ครับแม่นครับแต่ว่าสิมีควันแน่หน่อยนึง แต่บ่โดนหรอกครับ
อันนี้คือหยังครับนี่
อันนี้น้ำมันเครื่องครับนี่
น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเก่าบ่ครับ
น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องเก่าเลยครับน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้น้ำมันพืชเก่าก็ได้ครับ
ตัวนี้คือหม่องดังไฟ ได้แนวนี้แนวคิดมาแต่ไสครับแบบนี้
ก็เบิ่งใน YouTube แหน่ใน โลกโซเชียลต่างๆแหน่นี่นะครับ ก็มาปรับปรุงพัฒนาแล้วก็คิดค้นแล้วก็เฮ็ดเองครับเห็นเพิ่นเฮ็ดรูปทรงนั้นทรงนี้ก็
นี่ครับเจ้าของมันครับเจ้าของเพิ่น
อันใดที่มัน คิดว่า
ของเขาเอิ้นเตาไร้ควันบ่ครับ
เตาอบฟืนไร้ควันครับ
เตาอบฟืนไร้ควันนะ
ครับ ก็สิมีหลายเวอร์ชันครับเวอร์ชันที่เป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็อันนี้ผมมาเฮ็ดเป็นเวอร์ชันแนวนอนเบิ่งว่า
อ๋อ
เบิ่งความทนทานของเตาแล้วก็อายุการใช้งานครับ ครับตอนนี้คือเขาผลิตเอาแค่ถ่านอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ก็สิมีอีกรุ่นหนึ่งอีกที่สามารถใช้ผลิตน้ำส้มควันไม้ได้แต่เตานี้เป็นเตาที่ผม
อันนี้คือเตาทดลองบ่ครับเนี่ย
ลองทดลอง ก็บ่ถือว่าทดลองเพราะว่าผมเฮ็ดแนวตั้งเนี่ยไปประมาณเกือบ20เตาแล้ว
ครับ
ผมก็เลยว่ามาลองเฮ็ดแนวนอนเบิ่งเพื่อความสะดวกนะครับ
เพื่อความสะดวก
ครับในการจัดเรียงไม้นำแล้วก็การใช้งานนำนะครับแล้วก็จะทดลองว่าแนวนอนเนี่ย ครับมันจะมีประสิทธิภาพส่ำกันกับแนวตั้งบ่นะครับ
ครับ ตัวนี้คือเราเผาไม้พาเลทตัวนี้บ่ครับนี่
แม่นครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ไม้หยังก็ได้ครับเพราะว่าไอ้ไม้ตัวนั้นน่ะหนึ่ง เป็นไม้ที่บ่ดิบเกินไปเป็นไม้หมาดก็ได้ถ้าจะให้ดีก็เป็นไม้แห้งยิ่งดีครับมันจะติด
ไม่มาดก็ได้ เรา
การจุดเตาจะติดเร็ว
ความยาวของเราตัดยาวปานใดครับเนี่ย
ความยาวของไม้นะครับก็ถ้าเป็นความยาวจริงๆก็อย่าให้เกินความยาวของเตานะครับแต่ว่าส่วนถ้าจะให้ดีก็คือ เขาตัดเป็นท่อนน้อยๆสักประมาณ30เซนครับ ครับการเผาไหม้มันจะดีนะครับมันจะ มีประสิทธิภาพมันจะดีกว่าครับ สำหรับเตา200ลิตรนะครับ
วิธีการจุดก็คือใช้ฟืนขอรอแฉลงเห็นบ่ครับ
แม่นครับตอนนี้เขาเฮ็ดให้มันเป็นเชื้อให้มันมีความร้อนครับอีกสักพักหนึ่งเขาก็สิใส่น้ำมันครับ สักพักหนึ่งเขาก็สิใส่น้ำมันเนี่ย
อ๋อ
ในการ เผาไหม้
ใส่น้ำมันในการเผาไหม้อันนี้คือตัวล่อเส้นบ่ครับ
ครับ ครับแม่นครับ พอความอุณหภูมิความร้อนคงที่แล้วเขาก็สิใส่น้ำมันในการจุดเตา
อันนี้เตายังได้ติดบ่ครับ
ยังครับยังครับ
อีกจักหน่อยบ่ครับ
ถ้าเป็นไม้แห้งก็อยู่ประมาณ คร่าวๆก็ประมาณ1ชั่วโมงเตาจะติดครับ
1 ชั่วโมง ติด
พอเวลาจุดเตาติดแล้วเนี่ยควันที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำมันของไม้เนี่ยที่ถูกรีดออกมาจากความร้อนก็สิมาเผาไหม้ตัวมันอีกก็สิใช้เวลาอีกประมาณ3ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงครึ่งสำหรับไม้แห้งนะครับ
ครับ ครับ ต่อไม้แห้งต่อหนึ่งถุงปุ๋ย
ต่อหนึ่งเตาเนี่ย
ต่อหนึ่งเตา
ครับใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครึ่งถึง4ชั่วโมงมันก็จะดับของมันเอง ครับ
บ่ต้องได้ปิดหยังบ่เนี่ย
เพราะว่าบ่ต้องได้ปิดหยังเลยก็คือทิ้งไว้8ชั่วโมงก็คือจั่งเราเผามื้อนี้ มื้อนี้สมมุติว่าเราเผาตอนเช้า
ครับ
ก็จะดับอยู่ประมาณบ่ายๆ ครับติดแล้วก็ดับอยู่ประมาณบ่ายๆค่อยไปทั้งแลงประมาณบ่ายสาม
ก็คือปล่อยดับเองไปเลย
ก็ปล่อยดับเองไปเลยมื้อเช้าเราก็มาเปิดเอาแล้วครับ
มื้อเช้าก็มาเปิดแล้วก็เพื่อนไม้ยัดเข้าไป
แม่นครับผม
โอ้ ครับครับครับ ถ้ามีพี่น้องท่านเพิ่นสนใจอยากได้เตาสิส่งบ่ครับ
ก็ถ้ามีคนส่งเอ้ยถ้ามีคนสั่งก็ส่งครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังทยอยผลิตอยู่ครับ
กำลังผลิตบ่ครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่มีเวลาเพราะว่าก็เฮ็ดงานหลายอย่างครับ แต่ก็ถ้ามีไผสั่งมาก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ท่าหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าผมก็ตอนนี้ก็ คุมกำลังก็ยังเฮ็ดอยู่ผู้เดียวอยู่ครับแต่ถ้าบ้านใกล้เรือนเคียงอยากได้ก็สั่งไว้ได้ครับ
ครับครับ ครับเอา
แต่ก็ต้องท่า
ขอเบอร์โทรติดต่อนะครับบัดนี้
ก็0819896765ครับ
ครับ สั่ง
ช่างกรครับ
สั่งก่อนบ้านเฮาอยู่บ้านใดครับ
บ้านโพนงามครับ
บ้าน
บ้านโพนงามโนนยางพัฒนาครับตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
อ๋อครับครับนี่นะครับเบอร์โทรเพิ่นให้แล้วครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้เตาแบบนี้ครับเตาไร้ควันนะครับ พี่น้องทักเข้ามาหาตามเบอร์โทรได้นะครับโทรมาถามเพิ่นก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง อันนี้คือถ่านนะครับถ่านที่เพิ่นเผา มื้อวานนี่บ่ครับช่างนี่อันนี้คือเผามื้อวานครับผมดูนี่ จากไม้พาเลทครับ แบบไร้ควันเลยครับ อีกจังน้อยนี่อันนี้คือเพิ่งเริ่มดังนะครับเพิ่งเริ่มก่อไฟอีกน้อยเพราะเตาติด เพิ่นก็สิ ลดฟืนลงแล้วเพิ่นก็สิปล่อยน้ำมันเครื่องเก่านะครับลงไปนะครับนี่แบบนี้ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเด้อ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิมา พามาเบิ่งวิธีการเอาฟืนออกเอาฟืนเข้าแล้วก็วิธีเอาถ่านออกจังซี่นะครับ อันนี้คือต้นแบบนะครับอีก อนาคตเพิ่นก็จะผลิตต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือแนวนอนครับแนวตั้งก็มีนะครับพี่น้อง สนใจก็ทักหาได้นะครับกับช่างกรครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ